พ่อใหญ่ปิด มันฝนตก
ฝนตกอยู่หั่นบ่มีฟ้าได้
เฮ้ย
แห้งอยู่ไดบ่ได้โขกมาได้แห้งอยู่ได
จะไปเฮ็ดหยังบักนาวคือแช่น้ำ บ่มีผู้กินมัน เฮ็ดน้ำส้มบีบใส่ขวดไว้
มันเพิ่นสิ ไอ้เพิ่นสิไปกินน้ำกับ
ตกแท้ๆแล้วมื้อนี้
บีบใส่ขวดไว้
บอกว่า
<laughs>
โอ้
อย่าเฮ็ดปากแห้งหลายน้องสิตื่น ฮะ ฮะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สงสัยแรง
กำปั้นสิซกก็ได้หากูเว้ย
หยุมแต่หน้าเจ้าของ
ใส่ถุงมืออยู่บ่
บ่ได้ใส่
เอาคือบ่ใส่
ถุงตีนก็บ่ได้ใส่ จักบ่รู้คือกัน
ไปอยู่กับกูอ่ะ
น้อยมันก็สิสุดขาสุดแข้งอยู่บ่ มันก็สิสุดขาสุดแข้งอยู่บ่
มันก็ขยายออกไปเองมันเลยเนาะ
มันดินมันอันนี้นี่แหละนี่
มันอายมันก็สิขยายไปสิ
เดี๋ยวเขาสิไปเอาอัน เดี๋ยวไปเอามาอีกก่อนแต่ว่ามันเป็นอันยาวๆหน่อยๆ
โอ้ย
อ้อ
เกือบจะลง
อันนี้
โอ้ย
พุ่มพุ่ม
เออมันโกรธ
พุ่มมันให้ดีหลายบัดนี้ตัวให้มันบอกบักลูกหมาตัวนี้
ว่า
มันให้เก่งแท้บัด
ปานด่าเจ้าของซะแล้วเนี่ย
กูจะเป็นลูกคน มึงก็ให้เก่งแท้ว่าซั่นเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าสิเมียทั้งยังแม่ยายบัวบ่
เนี่ย เดินเก่งไปแล้ว
หือ
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
บ่